สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคืนนี้ให้รีบนอนครับ วันนี้จะมาเล่าบรรยากาศนั่งรอบกองไฟกลางทุ่งนากันครับ คืนหนาวกลางทุ่งนา มีเถียงนาไม้ยกสูงกลางทุ่งกว้างในจังหวัดแถบภาคอีสาน ราวๆปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ยุคที่ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงทุ่งนา ปลายเดือนธันวาคม มีลมหนาวพัดแรง บรรยากาศรอบตัวมืดสนิท มีเพียงแสงดาวระยิบระยับเต็มท้องฟ้าที่หาดูไม่ได้ในเมืองใหญ่ ลมหนาวพัดผ่านยอดหญ้าแห้งเป็นระยะ ความเย็นจับที่ปลายจมูกและนิ้วมือ จนต้องกระชับผ้าขาวม้าและเสื้อกันหนาวให้แน่นขึ้น ตรงหน้าเราคือกองไฟที่เพิ่งถูกก่อขึ้นจากตอไม้และฟางข้าวใหม่ เปลวไฟสีส้มแดงลุกอย่างรุนแรงตามแรงลม เสียงไม้แตกดังเปรี้ย พร้อมกับสะเก็ดไฟที่ลอยฟุ้งขึ้นไปในอากาศ แล้วหายวับไปในความมืด กลิ่นควันไฟหอมฉุน ผสมกับกลิ่นดินและกลิ่นฟางข้าวใหม่ เป็นกลิ่นเฉพาะตัวของชนบทหน้าหนาว ลุงอิน ชายวัยหกสิบปลายๆ ผิวกร้านแดด นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามขอนไม้ แกเขี่ยกองไฟเบาๆด้วยกิ่งไม้แห้ง แกหยิบข้าวจี่ยื่นให้ เอ้า กินข้าวจี่ฮ้อนๆก่อนหลานเอ้ย เสียงแกแหบพร่าแต่เจือความอบอุ่น แกเริ่มบทสนทนาด้วยเรื่องสัพพเหระ เรื่องราคาข้าวปีนี้ เรื่องปลาในบ่อที่วิดน้ำไปเมื่อวาน เสียงผสานกับเสียงจิ้งหรีดที่ร้องระงมทุ่ง มันเป็นช่วงเวลาแห่งความผ่อนคลาย เรานั่งเคี้ยวข้าวจี่หอมๆ ผิงไฟอุ่นๆ รู้สึกถึงความสงบที่เงินซื้อไม่ได้ เวลาผ่านไป ลมเริ่มพัดแรงขึ้น ความเงียบสงัดเริ่มครอบงำบทสนทนาที่เคยเฮฮา ลุงอินโยนฟืนท่อนใหญ่เข้าไปเพิ่ม แกเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะมองออกไปในความมืดเบื้องหลังเถียงนา สมัยก่อนนะ ตรงโน้นน่ะ แกชี้มือไปทางดงต้นตาลคู่ที่เห็นเป็นเงาตะคุ่ม มันบ่แม่นท่งโล่งแบบนี้เด้ นี่คือสัญญาณว่าเรื่องเล่าของจริงกำลังจะเริ่มขึ้น ตอนนั้นลุงยังหนุ่ม ไฟฉายถ่านแพงกะด้อกะเดี้ย ส่วนใหญ่ใช้ไต้จุดไฟเอา คืนนั้นเดือนมืด ลุงออกมาดักหนูพุกคนเดียว ลมกะพัดแฮงคือมื้อนี้ละ ลุงอินเล่าถึงบรรยากาศในคืนนั้น การเดินย่ำเท้าเปล่าไปบนคันนาที่ชื้นแฉะ เสียงนกแสกที่ร้องบินผ่านหัวไป แกเล่าถึงความรู้สึกวูบวาบที่หลังคอ เหมือนมีใครเดินตาม แต่พอหันไปส่องไฟดูก็เจอแต่ความว่างเปล่า แกเล่าด้วยจังหวะจะโคนที่ดีเยี่ยม เดี๋ยวเบาเสียงลงจนเราต้องเอียงหูฟัง เดี๋ยวตบเข่าฉาดใหญ่จนเราสะดุ้ง แกเล่าถึงแสงประหลาดสีเขียวนวลที่ลอยวูบวาบอยู่เหนือยอดไม้ไผ่ ไม่ใช่หิ่งห้อย เพราะมันใหญ่เท่ากำปั้น แล้วมันลอยทวนลม ลุงยืนนิ่ง ขนลุกซู่ตั้งแต่ตีนยันหัว ใจเต้นตึบ ตึบ ตึบ แสงนั่นมันค่อยๆ ลอยต่ำลงมา ต่ำลงมา จนมาหยุดอยู่ที่พุ่มไม้ข้างหน้านี่เอง ผมนั่งนิ่งไม่กล้าขยับตัวตาม สายตาจับจ้องไปที่ลุงอิน สลับกับมองความมืดรอบตัว จินตนาการเริ่มทำงานหนัก เสียงลมที่พัดผ่านใบตาลฟังดูเหมือนเสียงกระซิบ แกเล่าว่าสิ่งที่แกเจอคืนนั้นไม่ใช่ผีร้ายหน้าตาน่ากลัว แต่เป็นเงาคนรูปร่างสูงใหญ่ ยืนนิ่งไม่พูดจา ก่อนจะหายวับไปกับตา ทิ้งไว้เพียงกลิ่นธูปจางๆ คนเฒ่าคนแก่บอกว่า นั่นคือเจ้าที่มาดูว่าใครมาทำอะไรดึกดึกดื่นดื่นๆ เรื่องเล่าจบลง แต่ความรู้สึกยังค้างอยู่ในอากาศ ลุงอินหัวเราะหึหึในลำคอ เมื่อเห็นหน้าตาตื่นของพวกเรา แกหยิบใบจากขึ้นมามวนยาสูบสูบอีกครั้ง บ่ต้องย่านดอก คนโบราณเขาว่า คนดีผีคุ้ม มานอนกลางทงกลางนาแบบนี้ ให้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเขาก็เอ็นดูเฮาเหมือนลูกเหมือนหลาน แกเขี่ยกองไฟเป็นครั้งสุดท้าย ให้เหลือเพียงถ่านแรงที่ส่งความร้อนระอุออกมาเบาๆ บรรยากาศกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นความเงียบที่เจือด้วยความเคารพต่อธรรมชาติและสิ่งที่มองไม่เห็น เราเงยหน้ามองฟ้า ดาวลูกไก่เคลื่อนตัวไปอยู่กลางหัว น้ำค้างเริ่มลงหนักจนรู้สึกชื้นที่แขนเสื้อ เสียงหมาเห่าจากหมู่บ้านไกลๆ อ้าว ขยับเข้ามาใกล้ๆไฟหน่อยสิหลาน เดี๋ยวจะหนาว ฟังนะ เรื่องที่ลุงจะเล่าต่อไปนี่ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวลุงเอง สมัยที่ลุงยังหนุ่มๆ น่าจะอายุรุ่นราวคราวกันกับพวกเอ็งนี่ละ สมัยนั้นหมู่บ้านเฮายังบ่มีไฟฟ้านะ กลางคืนนี่มืดสนิท มืดชนิดที่ว่าถ้าเอามือมาอังหน้าตัวเองก็ยังแทบมองบ่เห็น ถ้าคืนไหนเดือนหงายก็โชคดีไป แต่ถ้าคืนไหนเดือนดับ มันจะวังเวงจนขนลุก คืนนั้นเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว น้ำในนาเริ่มลดลงไปรวมกันตามห้วยตามหนอง ลุงนัดกับไอ้เชิดเพื่อนรุ่นพี่ ว่าจะออกไปดักปลาแถวตะเคียนคู พวกเอ็งคงบ่เคยไปสินะ มันอยู่ลึกเข้าไปทางท้ายท่งนู่น ตรงที่มีต้นตะเคียนสองต้นขึ้นเบียดกันจนรากมันพันกันนัวเนียไปหมด คนเฒ่าคนแก่เขาถือกันนัก
ประมาณห้าทุ่มกว่าๆ ลุงกับไอ้เชิด ก็เดินแบกฉมวกกับตะเกียงเจ้าพายุ เดินลุยทุ่งกันไป ลมหนาวเริ่มพัดมาวูบวูบ เสียงกบเขียดที่ร้องระงม จู่ๆมันก็เงียบเสียงลงตอนพวกลุงเดินผ่าน มันเงียบจนได้ยินเสียงเท้าของตัวเองย่ำลงไปในโคลน พอไปถึงห้วยตะเคียนคู่ บรรยากาศมันเปลี่ยนไปเลยนะหลาน อากาศตรงนั้นมันเย็นผิดปกติ ทั้งที่ไม่มีลมพัด น้ำในห้วยนิ่งสนิทเหมือนกระจกดำๆ สะท้อนเงาต้นตะเคียนที่แผ่กิ่งก้านน่ากลัว เหมือนมือคนกำลังกวักเรียก ไอ้เชิดมันกระซิบถามลุงว่า เฮ้ย อิน เอ็งได้กลิ่นอะไรไหม ตอนแรก ลุงไม่ได้กลิ่นอะไรหรอก จมูกมันชินกับกลิ่นโคลนสาบควาย แต่พอตั้งใจดมดีๆ มันมีกลิ่นหอมเย็นๆลอยมาตามลม กลิ่นเหมือนดอกราตรี แต่แปลกตรงที่ แถวนั้นมันไม่มีต้นราตรีสักต้น มีแต่ป่ารกทึบ เราสองคนเริ่มมองหน้ากันเลิ่กลั่ก แต่ด้วยความเสียดายปลา ก็เลยแข็งใจเดินลงไปในน้ำ น้ำลึกแค่เอว ความเย็นของน้ำทำเอาลุงสะท้านไปทั้งตัว เราแยกกันเดินคนละฝั่งห้วย ลุงเดินฝั่งซ้าย ไอ้เชิดเดินฝั่งขวา สักพัก ลุงได้ยินเสียง จ๋อม จ๋อม เหมือนมีคนเดินตามหลังลุงมาห่างๆในน้ำ ลุงนึกว่าไอ้เชิดมันข้ามฝั่งมา ก็เลยตะโกนถามไป พี่เชิด ข้ามมาทำไมวะ ฝั่งนู้นไม่มีปลาเหรอ ไม่มีเสียงตอบ มีแต่ความเงียบ แล้วก็เสียง จ๋อม จ๋อม ที่ยังดังเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ลุงชูตะเกียงขึ้นสูง หันขวับกลับไปมองข้างหลัง แสงตะเกียงส่องไปกระทบกับผิวน้ำที่เป็นวงคลื่นกระจายออกมา เหมือนเพิ่งมีคนเดินผ่านตรงนั้น แต่ไม่มีใครเลย ความว่างเปล่าที่น่ากลัวที่สุด คือความว่างเปล่าที่เรารู้สึกได้ว่า มีบางอย่างอยู่ตรงนั้น ตอนนั้นใจลุงหล่นไปอยู่ตาตุ่มแล้ว ขนแขนลุกชันพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ลุงตัดสินใจว่าจะขึ้นฝั่ง ไม่เอามันแล้วปลงปลา แต่จังหวะที่ลุงกำลังจะก้าวขาขึ้นตลิ่ง หูของลุงก็ได้ยินเสียง เสียงผู้หญิงสะอื้นเบาๆ เสียงมันไม่ได้ดังมาจากข้างหลังนะหลาน แต่มันดังมาจากบนต้นตะเคียนที่อยู่ตรงหน้าลุงเนี่ยแหละ ลุงค่อยๆแหงนหน้าขึ้นไปมอง แสงตะเกียงเจ้าพายุมันสว่างพอที่จะส่องขึ้นไปถึงกิ่งไม้ใหญ่ สิ่งที่ลุงเห็นคือ มีผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดไทยสีตุ่นๆเก่าๆ นั่งห้อยขาอยู่บนกิ่งตะเคียน ผมยาวรุงรังปิดหน้าปิดตา ปลายเท้าของแกแกว่งไปมา แต่ที่น่ากลัวคือ ปลายเท้านั้นมันซีดเผือด และที่สำคัญ แกไม่มีเงา วินาทีนั้น ตัวลุงแข็งทื่อ ขยับไม่ได้เหมือนโดนผีอำ ทั้งที่ยืนอยู่ ทั้งที่สติยังมีครบ ผู้หญิงคนนั้นหยุดร้องไห้ แล้วค่อยๆใช้มือแหวกผมที่ปรกหน้าออก ช้าๆ ลุงไม่รอให้แกแหวกผมจนเสร็จหรอก ลุงทิ้งฉมวก ทิ้งข้องใส่ปลา แล้วโกยเลย วิ่งแบบไม่คิดชีวิต ลืมความเหนื่อย ลืมหนามที่เกี่ยวขา วิ่งลุยน้ำลุยโคลนขึ้นมาบนฝั่ง ตะโกนเรียกไอ้เชิดเสียงหลง พี่เชิด วิ่ง ผีหลอก วิ่งโว้ย ไอ้เชิดที่อยู่ฝั่งตรงข้าม เห็นท่าไม่ดีก็วิ่งตามมาติดๆ เราสองคนวิ่งหนีตายกันออกมาจากห้วยนั้นแบบไม่เหลียวหลัง จนมาถึงลานนวดข้าวของหมู่บ้าน ถึงได้กล้าทิ้งตัวลงนอนหอบแหกๆ หัวใจเต้นเหมือนจะหลุดออกมานอกอก เช้าวันรุ่งขึ้น ยายสาย ป้าข้างบ้าน แกมาเล่าให้แม่ลุงฟังว่า เมื่อคืนแกฝันเห็นแม่สร้อย ลูกสาวกำนันที่ผูกคอตายที่ต้นตะเคียนเมื่อปีก่อน เพราะผิดหวังความรัก มาบอกว่า หนาว หิว อยากได้ผ้าห่มใหม่ ลุงกับไอ้เชิดมองหน้ากันหน้าซีดเลย เพราะชุดที่ลุงเห็นบนต้นไม้คืนนั้น มันคือชุดเดียวกับที่แม่สร้อยใส่ตอนตายไม่ผิด หลังจากคืนนั้น ลุงจับไข้หัวโกรนอยู่สามวันสามคืน ต้องให้พ่อไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ อาการถึงได้ดีขึ้น ตั้งแต่นั้นมา ต่อให้ปลาจะชุมขนาดไหน ถ้าต้องไปแถวห้วยตะเคียนคู่ตอนกลางคืน ให้เอาทองมาฟาดหัว ลุงก็ไม่ไปอีกแล้ว นี่แหละ เรื่องจริงของลุง กลางค่ำกลางคืนในที่เปลี่ยว ธรรมชาติเขามีเจ้าของ เราอย่าไปลบหลู่ หรือถ้าเจออะไรแปลกๆ ก็อย่าไปทัก จำไว้นะหลาน นี่แหละครับ เป็นเรื่องเล่าของลุงชิด เมื่อเล่าให้หลานๆฟังรอบกองไฟคืนนั้น